สวัสดีค่ะคุณผู้ชม เจอกับแพรวและรายการ Miss Country Girl Thailand อีกแล้วนะคะ เห็นรอบตัวแพรวบรรยากาศดีๆแบบนี้เนี่ยสงสัยกันหรือเปล่าคะว่าแพรวอยู่ที่ไหน แพรวอยู่ที่ระนองแคนยอน ตำบลหาดส้มแป้น อำเภอเมือง จังหวัดระนองนั่นเองค่ะ ที่นี่เนี่ยเขาขึ้นชื่อกันว่าเป็นสถานที่ท่องเที่ยวชื่อดังของระนองเลยนะคะ
แล้วก็ยังมีสถานที่สวยๆ อีกมากมายเลยค่ะ นี่ยังไม่รวมถึงวัฒนธรรมท้องถิ่น ที่เราเชื่อว่าใครที่ได้มาก็ต้องอยากกลับมาอีกแน่นอนค่ะ
เคยไปไหมฮะส้มแป้น
ตอนนี้นะคะแพรก็มาตามพี่จิ๊กค่ะ เขามาตามหาทูตสาวของตำบลหาดส้มแป้นค่ะได้ยินเสียงไหมคะเนี่ยคือบ้านนี้เนี่ยเขามีการตีกลองยาวกันด้วย แล้วก็เขาบอกว่าลูกสาวบ้านนี้เนี่ยสวยผิวใสบุคลิกภาพดีด้วยค่ะชักอยากจะเห็นแล้วสิ
พี่ขานี่หลานเหรอคะ อุ้ยน่ารักอ่ะน้องจูนหมุนสิ
น้องๆ แถวนี้เขาอาสาพาพี่จิ๊กไปหาตัวแทนทูตสาวค่ะ
ลูกอายุสิบเจ็ดไม่เคยยี่ห้าค่ะ
จะพาไปเจอพี่สาวคนสวยที่ไหนคะเนี่ย
รักบ้านเกิดของตัวเองจอยมานี่หน่อย
โอ้โห ผิวน้องคนนี้สวยสะดุดตามากๆเลยล่ะค่ะ
น่ารักมากแต่งตัวคนนี้ นี่ไง น้องขาไปประกวดกับพี่คืนนี้ไหมคะ
โลกนี้มันกลมจริงๆเลยค่ะ ที่ทำให้พี่จิ๊กและพี่หนูอิมอิมมาเจอกันที่นี่
ไอ้ยังไงไปนั่งนี่นั่งนี่ตัวอยู่ที่นี่หลายวัน
แบบเนี้ยพี่จิ๊กก็มีผู้ช่วยแล้วชักเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆแล้วล่ะค่ะ
หนูจะพาพี่ไปหาผู้หญิงคนหนึ่ง
บ้านนี้ค่ะบ้านนี้ น้องเขาจะร้องเพลงให้พี่จิ๊กฟังค่ะ
เสียงในหัวใจว่ามัน รักเธอแค่ไหนแต่ก็ไม่รู้ต้องทำยังไง
โอ้โห สุดยอดไปเลย
เคลิ้มเลย คืนนี้นะครับไปกับพี่ยูยี่นะ
อ่ะน้องๆ วันนี้ห้าโมงเย็นเจอกัน
พี่จิ๊กกับพี่หนูอิมอิมตามหาน้องๆจนทั่วชุมชนแล้ว ตอนนี้ก็ถึงเวลาพาน้องๆไปขึ้นเวทีกันแล้วแหละค่ะ
สวัสดีครับผม
ก่อนขึ้นเวทีน้องๆดูคึกคักมากเลยค่ะ ต้องมาดูบนเวทีกันนะคะว่าจะคึกคักกันขนาดไหน
อ๋อหมายถึงว่าโฆษณายาสระผม
การแสดงของน้องแต่ละคนเนี่ยสนุกสุดๆไปเลยค่ะ ไม่เชื่อก็ดูพี่จิ๊กและพี่หนูอิมอิมสิคะ หัวเราะไม่หยุดเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเทปยับเหรอลูก
ดูการแสดงความสามารถของน้องๆกันไปแล้ว ถึงเวลามาลุ้นผู้เข้ารอบสุดท้ายกันแล้วล่ะค่ะ
คนแรกที่เข้ารอบในวันนี้คือ
ทั้ง หก คนที่พี่จิ๊กเลือกมา มีคนไหนตรงใจคุณผู้ชมบ้างไหมคะ
พี่อิมมีเคล็ดลับให้น้องๆนะคะเพิ่มความมั่นใจไปเลยนะคะ
สวยแล้วก็ต้องสวยอีกพี่จิ๊กและพี่หนูอิมอิมก็เลยให้ Rejoice และโอเลกับน้องๆไปเตรียมตัวที่บ้านค่ะ
เรียกว่า สวย ผมก็ต้องสวยด้วยนะ โอเคค่ะเคล็ดลับไปเลยนำไปเลย บ๊ายบาย
นอกจากสวยแล้วยังต้องรู้จักรักบ้านเกิดของตัวเองด้วย
ไปเร็ว
น้องๆกำลังแข่งมัดไม้กวาดดอกอ้อหัตถกรรมพื้นบ้านของที่นี่กันอยู่ค่ะ
เร็ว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  อีกครึ่งนาทีค่ะ
เร็วๆเข้าค่ะสู้ๆเขานะคะน้องๆ
นับถอยหลังแล้วนะคะ และผู้ชนะในกิจกรรมนี้นั่นก็คือ คือ น้องหนิงค่ะ เย
เราได้คนที่มัดไม้กวาดที่เก่งที่สุดของหาดส้มแป้นแล้ว
้
ทำกิจกรรมกลางแจ้งนานๆแบบนี้ น้องๆจะมีการดูแลตัวเองยังไงให้สวยปิ๊งอยู่เสมอ ไปถามน้องกันดีกว่าค่ะ
มีเคล็ดลับพิเศษในการดูแลตัวเองไหมคะ
มีค่ะ กิ๊กเป็นคนผมยาวใช่ไหมคะ เวลาบำรุงนะคะ ก็จะใช้ครีมนวดเป็นประจำค่ะ ก็จะได้ผมที่สวยนุ่มลื่นอยู่ตลอดเวลาค่ะ
ดีจังเลยค่ะ ทำเองที่บ้านก็ได้เหรอคะ
ใช่ค่ะ
ได้เคล็ดลับผมสวยกันไปแล้ว ไปดูเคล็ดลับผิวหน้าขาวกระจ่างใสกันบ้างดีกว่าค่ะ
และสำหรับการประกวด Miss Country Girl Thailand ในครั้งนี้น้องดิสมีการเตรียมตัวยังไงบ้างคะ
ดีก็เตรียมตัวในเรื่องของการแสดงระบำซื้อแร่ค่ะ และดีก็ไม่ลืมที่จะดูแลรักษาผิวหน้าของดีด้วยการทาครีมบำรุงผิวหน้าค่ะ เรื่องผิวคล้ำจุดด่างดำนะคะ พี่แพรวดูสิคะไม่มีเลย
ไม่มีจริงๆด้วยผิวของน้องดิสดูกระจ่างใสมากเลยค่ะ
นอกจากการแสดงแล้วก็ต้องมาประชันความสวยกันด้วย ก่อนขึ้นเวทีน้องๆก็เลยต้องเตรียมตัวกันเป็นพิเศษ เอาให้ผมยาวตรงสวยนุ่มลื่น และผิวขาวกระจ่างใสกันทุกคนเลยนะคะ
เออสิวไปไหนหมดเนี่ย
การแสดงเริ่มแล้วค่ะ น้องๆแต่ละคนก็นำศิลปะวัฒนธรรมที่สวยงามของที่นี่มาโชว์กันอย่างเต็มที่ ทั้งสวยทั้งรักบ้านเกิดกันทุกคนแบบนี้ ความลำบากใจคงตกไปอยู่กับพี่จิ๊กแล้วล่ะค่ะ
อันไหนไหนลองโชว์อีกทีหนึ่งนี้เอาเต้นเต้นเต้นโอ้โอ้โอ้
ถึงเวลาระทึกใจแล้วค่ะ ใครน่าจะได้เป็นตัวแทนทูตสาวประจำหาดส้มแป้นจังหวัดระนองแห่งนี้
นั่นก็คือ คือ คือ
เย้ ดีใจด้วยนะคะน้องดิส เก่งมากๆเลยค่ะ
ส่วนของที่จะให้ตำบลนะคะดีก็แบ่งเป็นสามส่วนค่ะ ก็คือส่วนแรกดิจะแบ่งเป็นให้ผู้สูงอายุ ผู้ด้อยโอกาส ผู้พิการนะคะ อันนี้คือรวมเลยนะคะ แล้วก็ส่วนที่สองนะคะ ก็จะมอบให้กับเยาวชนอาสาสมัครรักหาดส้มแป้นนะคะ และส่วนที่สามนะคะก็จะเป็นของอบตค่ะ
ตัวแทนทูตสาวจากระนองทั้งสวยทั้งเก่ง ขอขอบคุณ Rejoice และโอเลด้วยนะคะ ที่ทำความฝันของน้องดิสให้เป็นจริง ส่งกำลังใจให้น้องดิสกันเยอะๆนะคะ และติดตามนักสรรหาคนต่อไป จะเป็นใครและจะไปจังหวัดไหนต้องคอยลุ้นกันนะคะ สวัสดีค่ะ